สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ของเพื่อนๆชาวธาตุลมประจำเดือนมกราคม 2565 นะคะ มาเริ่มกันเลยที่ดวงชะตาทั่วไปของชาวธาตุลมนะคะ ได้ Seven of Cups หรือ 7 ถ้วย 7 ถ้วยเนี่ยหมายถึงการที่ วาดวิมานในอากาศ วาดฝัน จินตนาการ ฟุ้ง คิด แล้วก็ มีตัวเลือกเข้ามาให้เพื่อนๆชาวธาตุลมได้ คิดฝันได้วาดฝันว่าโครงการนี้ดีไหมเอายังไงดี มันทางด้านความรักนะ ทางด้านการงานเรื่องต่างๆนานา เดือนนี้จะแบบฝันฝันลอยๆ ฟุ้งๆนะคะ สถานการณ์โดยทั่วไปได้ Seven of Pentacles หรือ 7 เหรียญ 7 เหรียญเนี่ย มันน่าจะเกี่ยวกับการเงินนะ เพื่อนๆจะพยายาม ทำงานให้ได้เงิน อยากจะพิสูจน์ตัวเองนะคะ อยาก เดือนเนี่ยจะเป็นเดือนที่ได้ใช้ความสามารถเพื่อพิสูจน์ตัวเอง เพื่อให้คนรัก เห็นคุณค่า เพื่อให้เจ้านายเห็นคุณค่า มันจะต้องใช้ความสามารถใช้พรสวรรค์จะต้องเอามันออกมาใช้ เป็นเดือนที่เพื่อนๆจะได้ ทั้ง จินตนาการและได้ทำมันได้ด้วยนะคะ ก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ เพื่อนๆได้ The Sun The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดเลยนะในสำรับนี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้น ในเดือนมกราคมก็คือว่าจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลยนะคะ หน้าที่การงาน การเงิน ด้านความรักนะคะ สุขภาพใบนี้ครบหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ชื่อเสียงอะไรก็ตามที่หวังไว้ เพื่อนๆจะสมหวังนะคะ จะได้ในเดือนนี้ค่ะ มาต่อกันเรื่องการงาน การงานเนี่ย ได้ Four of Pentacles หรือ 4 เหรียญ 4 เหรียญเป็นความไม่อยากจ่าย ความตระหนี่ถี่เหนียว ความหวงเงินไม่อยากใช้ไปนะคะ ทางการงานจะเป็นอย่างนั้น จะเป็นแบบเหมือนแบบเพื่อนๆจะมานั่งกดเครื่องคิดเลข กด ลูกคิดนะ มันยังมีอยู่ไหม คนใช้ลูกคิดนะ ในเดือนนี้ก็แบบเฮ้ย จะเซฟตรงไหนได้บ้าง เฮ้ย ไม่อยากจ่าย เฮ้ย ตรงนี้ เอาตัดงบไปไม่อยากใช้ มันจะประมาณนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานในเดือนนี้ มาดูที่อดีตกันดีกว่า อดีตเนี่ยได้ King of Cups นะคะ ไพ่นักรักได้ใบนี้มันคือการได้ พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ถ้าเป็นเรื่องการงานก็เป็นแบบงานกิจการเจ้าของกิจการทำธุรกิจนะของตัวเอง แต่ว่าจุ๋มเปิดไพ่ขยายให้ 3 ใบ มัน ออกมามันเกี่ยวกับความรักนะ เลยจะทายให้ไปในทางความรักนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ ไพ่ขยายได้ Six of Wands หรือ 6 ไม้นะคะ ได้ Three of Swords หรือ 3 ดาบ ได้ Two of Cups หรือ 2 ถ้วย นะคะ อดีตที่ผ่านมาเนี่ย ไพ่แนะนำไพ่บอกว่ามีแนวโน้มมีโอกาสที่จะได้พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ และไพ่ขยายก็ยังขยายออกมาอีกว่า เพื่อนๆอ่ะ เป็นมือที่3หรือเปล่า เพื่อนๆเป็นมือที่3หรือเปล่า เพื่อนๆเข้าไปมีความสัมพันธ์นะคะ ที่มากกว่า2คนนะ เป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่า2คน แต่ความสัมพันธ์เนี่ย เพื่อนๆวินนะ เพื่อนๆชนะ เพื่อนๆได้ ชัยชนะนี้มานะคะ ได้ความรักนี้มาครอบครอง มีความสุขความสมหวังในความรักนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา เอ้า เราไม่ตัดสินใครนะ เราว่ากันไปตามเนื้อไพ่ นะคะ ความรักนะคะ ไพ่ความรักได้ Ace of Swords หรือ 8 ดาบ 8 ดาบหมายถึงความเครียด วิตกกังวลนะคะ ในความรัก ปัญหามันอาจจะมี หรือปัญหามันอาจจะไม่มี หรือปัญหามันอาจจะเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ แล้วก็ตามแต่ แต่เพื่อนๆ เครียด หวาดระแวง มากเกินไป กับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น จุ๋มเปิดไพ่ขยายให้3ใบ ได้ Five of Swords หรือ 5 ดาบนะคะ Nine of Wands หรือ 9 ไม้ The Magician นะคะ นักมายากล ไพ่ทั้ง3ใบเนี่ย มันมีแต่ความระหวาดระแวง ระแวดระวัง เครียด คิดมากนะ Five of Swords Five of Wands Five of Swords หรือ 5 ดาบเนี่ย หมายถึงความเครียด ความมีทิฐิมานะ ความไม่ลงรอย ความ ขัดแย้งนะคะ ที่อยู่ในทั้งจิตใจ แล้วก็การที่การแสดงออกมาด้วย ไพ่9ไม้ก็คือความหวาดระแวงมากเกินไป กับปัญหาที่มันยังไม่เกิดขึ้น ซึ่งไพ่ที่เปิดมาหมดทั้งหมดเลยเกี่ยวกับความรักนี่นะ มันจะมีแต่ความหวาดระแวง ความเครียดนะคะ Magician เนี่ยมันก็หมายถึงการที่เรา ครุ่นคิด มันไพ่มันค่อนข้างสอดคล้องกันกับความรักที่ในอดีตของคุณที่ผ่านมา ตอนนี้สิ่งที่คุณคิดคือคุณคิดหาแผนการ กลยุทธ์ และวิธีที่จะไปแย่ง คนรัก เอาคืนมาให้ความรักนั้นนะมาเป็นของคุณ คุณคิด แล้วก็ ต้องการให้ได้มาทุกวิถีทางนะคะ เป็นไพ่ Magician ที่คือไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องได้ด้วยกล ไม่ได้ด้วย ปกติก็ต้องได้ด้วยมนต์คาถาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทั้งเครียดทั้งระแวงทั้งคิดทั้งว่าจะทำยังไงดี ตอนนี้ก็คือเดือนนี้เป็นเดือน แห่งความฟุ้งนะคะ ของเพื่อนๆชาวธาตุลม มาต่อกันที่ปัญหาและคำแนะนำจากไพ่นะคะ ได้ Ten of Wands หรือ 10 ไม้นั่นเอง 10 ไม้นี่คือความหนักอกหนักใจนะ หนักทั้งงานแบกทั้งงาน 10 ไม้แล้วยังต้องแบกลูกอีกนะ มันจะมีความปัญหาเข้ามา มันไม่ใช่แค่ความเครียด มันจะเป็นอุปสรรคตัวจริงเสียงจริงที่จะเข้ามาใน เดือนนี้นะคะสำหรับชาวธาตุลม คำแนะนำจากไพ่ได้ The Devil นะคะ Strength แล้วก็ Queen of Swords หรือราชินีดาบนั่นเองนะคะ ไพ่แนะนำว่า เอ้า ไปหาอะไรทำสนุกสนุกบ้าง อย่าทำแต่งานนะ The Devil นี่ก็จะเป็นแนวแบบ เฮ้ย ไปดื่มสุรา เคล้านารี หรือว่าแบบเตาะหนุ่มอะไรบ้าง ทำอะไรที่แบบมีความสุขให้อารมณ์ Devil Devil เทาๆบ้างนะ อย่าเครียด อย่าทำแต่งานมากนักนะคะ แล้วก็ Strength นี่หมายถึงการที่แบบ ท้าทายฝ่าฟันอุปสรรคฝ่าฟันปัญหานะคะ มีความแข็งแกร่งนะคะ สู้แล้วก็เอาชนะอุปสรรค พยายามเอาชนะปัญหาที่มีให้ได้นะจ๊ะ แล้วก็ Queen of Swords นี่หมายถึงเราต้องมั่นใจในตัวเองว่าเราทำได้ เราฝ่าฟันมันไปได้ เราแกร่งพอที่จะเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ได้นะจ๊ะ มาดูกันที่สถานการณ์นะคะ รอบข้างเพื่อนสังคมบุคคลที่เกี่ยวข้องได้ Ten of Swords มีใคร บางคนเจ็บช้ำเพราะการกระทำของคุณอยู่ ไพ่ขยายนะคะได้ Seven of Wands 7 ไม้ Page of Wands นะคะ เด็กไม้ Queen of Wands ราชินีไม้ ซึ่งเป็นไพ่ไม้ทั้ง 3 ใบเลย ราชินีไม้เนี่ยจะเป็นคนที่แบบชอบ control ชอบให้คนอยู่ในโอวาทนะ ชอบออกคำสั่ง ชอบให้เป็นไปตามที่ต้องการ 7 ไม้นี่คือการฝ่าฟันอุปสรรคฝ่าฟันปัญหา เด็กไม้นี่ก็คือการเริ่มต้นใหม่อะไรสักอย่างนึงนะ จุ๋มก็เลยคิดว่าสถานการณ์ปัจจุบันที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนเนี่ยเหมือนแบบ มี Queen of Wands ที่อยากให้เพื่อนๆเนี่ย ไป ทำงานไปเริ่มต้นอะไรสักอย่างหนึ่งไปฝ่าฟัน ไปทำงานให้ประสบความสำเร็จนะไปสู้ในเรื่องการงานหรือไปเอาชัยชนะมาให้ได้ไปไฟอะไรนะแต่เหมือนเพื่อนๆน่ะ ไม่ได้ดั่งใจ Queen of Wands Queen of Wands ก็เลยกำลังเจ็บช้ำแบบสิบดาบปักอกอยู่หรือเปล่าอันนะอันนี้เป็นการทำนาย จากไพ่ที่เห็นนะแล้วก็แม่นไม่แม่นยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ให้จุ๋มด้วยนะจ๊ะ ความคิดความกลัวความกังวลที่ซ่อนไว้ของชาวธาตุลมนะคะในเดือนมกราคมนี้นะจะมีความ กลัวหวาดระแวงลืมบอกไปได้ Two of Pentacles ค่ะหรือ2เหรียญเพื่อนๆจะมีความรู้สึกกลัวความหวาดระแวงว่าจะถูกแย่งชิงคนรักนะ แล้วก็หวาดระแวงเรื่องการงานเลยมีข้อเสนอมีข้อตกลงมีอะไรมาหยิบยื่นให้แล้วก็มีความทำให้เพื่อนๆแบบลังเลนะคะทาง ด้านการเงินก็แบบกลัวหมุนเงินไม่ทันชักหน้าไม่ถึงหลัง อะไรประมาณนี้จะมีความรู้สึกเดือนนี้จิตใจจะทั้งฟุ้งทั้งระแวงทั้งคลางแคลงฟุ้งซ่านนะเดือนนี้ก็อยากให้เพื่อนๆธาตุลมทำใจให้ ร่มๆอย่าคิดเยอะคิดมากนะจ๊ะจุ๋มเปิดไพ่ขยายให้3ใบนะคะเกี่ยวกับความคิดความกลัวความกังวลของเพื่อนๆชาวธาตุลมนะคะ ได้ King of Pentacles หรือราชา เหรียญ Knight of Pentacles นะคะได้ Hierophant เป็นไพ่ที่มันหมายถึงการเงินเสียส่วนใหญ่ดังนั้นเนี่ยความคิดความกลัวของเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องการเงินนะเหมือนแบบ กำลังจะ ลงทุนอะไรสักอย่างหรือเปล่าแล้วก็กลัวว่าผลกำไรที่ได้เนี่ยจะไม่เป็น ไปอย่างต้องการกำลังมีสัญญา มีข้อเสนอ มีข้อตกลงอะไรมาหยิบยื่นให้นะคะ แล้วก็กำลังคิดพิจารณาที่จะเซ็นสัญญาอยู่นะ ความคิดความกลัวความกังวลที่ซ่อนไว้เนี่ยกำลังไตร่ตรองอยู่ว่าสัญญาข้อเสนอข้อตกลงที่หยิบยื่นให้เนี่ยเอาไงกับมันดีว่า ก็ จริงๆแล้วเนี่ย Two of Pentacles เนี่ยเป็นไพ่ที่ จริงๆหมายถึงว่าควรเซ็นนะ เพราะว่ามันหมายถึงการเซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษร คุณมีแนวโน้มแหละที่จะได้ตกลงที่จะดีลกับข้อเสนอนี้นะคะ ที่คุณ คิดแล้วก็วาดฝันไว้นะ ที่คุณปรารถนานะ คุณมีแนวโน้มเลยแหละ ที่จะได้ดีลจะได้เซ็น มาถึงผลสรุปนะคะ ของเพื่อนๆชาวธาตุลมในเดือนมกราคม เพื่อนๆได้ Three of Wands หรือสามไม้ สามไม้ถ้าเป็นเรื่องการงานนะ มันก็จะหมายถึงว่าเพื่อนๆจะมีหุ้นส่วน มี partner มีการลงทุนเข้ามามากกว่า 2 หุ้น คือ 3 หุ้นขึ้นไปนะจ๊ะ แล้วก็มันหมายถึงแบบเหมือนเป็นแบบ ขยายกิจการให้มันมั่นคงใหญ่โต แล้วก็มั่นคงมากขึ้นได้นะคะ สามไม้หมายถึงกิจการที่เกี่ยวกับต่างประเทศได้ เพื่อนๆที่ต้องการจะ ไปทำงานต่างประเทศ เรียนต่อต่างประเทศ สอบขอทุน ชิงทุน สอบเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งนะคะ ใบนี้เป็นใบที่ดี เดือนนี้เป็นบทสรุปที่ดีของเพื่อนๆชาวธาตุลมนะคะ และไพ่สามไม้ยังหมายถึงรัก สามเศร้า รักซ้อน มือที่3ได้อีกด้วยนะคะ มันสอดคล้องมาตั้งแต่อดีตของเพื่อนๆแล้วอะค่ะ ว่า ไปพัวพันกับความรักที่มีมากกว่า2คน จุ๋มเปิดไพ่ขยายให้3ใบได้ The Moon นะคะ Four of Swords แล้วก็ Nine of Pentacles The Moon หมายถึงการวิตกกังวล การวิตกกังวล การฟุ้งซ่าน การคิดเยอะ คิดมาก แล้วก็ไม่ได้คิดเรื่องดีด้วยนะจ๊ะ Four of Swords หรือสี่ดาบ มันเป็นการที่แบบอยากจะพักหัวใจ พักฟื้นจากความเจ็บ ความไม่โอเค เดือนนี้มีความอยากพัก ฟุ้งซ่านและอยากพักนะ แบบไม่ไหวแล้ว ใครไหวไปก่อนเลย ประมาณนั้น Nine of Pentacles นะคะ เป็นไพ่ที่หมายถึงว่า ดีเรื่องเงินนะ ดีเรื่องเงิน สุขภาพ งาน แต่ไพ่ใบนี้มันยังบอกอีกว่า อยากอยู่คนเดียว ยังไม่อยากจะมีใครเข้ามาให้วุ่นวายหัวใจนะ คือมันก็สอดคล้องกัน เพื่อนๆ ฟุ้งซ่าน คิดมาก อยากอยู่คนเดียว อยากพักฟื้น แล้วก็ สวยหล่อและรวยมาก แต่ยังไม่พร้อมจะมีใคร ไม่อยากจะมีใครอยู่ได้ด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะจ๊ะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาวธาตุลมด้วยนะคะ เพราะมีความรู้สึกว่าเดือนนี้จะ ค่อนข้างไม่ค่อยฟิน ไม่ค่อยมี ความ สุขนะค่อนข้างจินตนาการไปมาก แล้วก็ทำให้เครียดทำให้ปวดใจวิตกกังวลมาก แล้วก็เอาอย่างนี้ นะคะ การดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมดูดวงแบบแรนดอมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ อย่าคิดมากแล้วก็อย่าเอานำกลับไปตัดสินใจในเรื่องใดๆที่มันสำคัญในชีวิตนะคะ ก็คนทำตั้งใจทำมาก คนดูก็ดูขำๆดูฟินๆไปนะคะ แล้วก็สิ่งใดที่ดีๆ ก็ถือว่าเป็นพลังงานบวก มารับพลังงานบวกไปนะคะ จุ๋มเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามที่รับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
Now is my time to shine. Let's go. When your time comes, don't postpone it. When others doubt and out, you don't condone it. Truth be told, yourself is your toughest opponent. When your moment comes, grab hold and own it. Never let go, stand tall and hold tight. Overcoming obstacles is the objective in life. Doubters all the night, and onto them you shine bright. 'Cause inside your head, on goes the light. Ignite. Plant the intuition upon the stars in the night that glisten. To you they listen, to be you it's them that are wishing. When your time comes, don't postpone it. When others doubt and out, you don't condone it. Truth be told, yourself is your toughest opponent. When your moment comes, grab hold and own it. When your time comes, don't postpone it. When others doubt and out, you don't condone it. Truth be told, yourself is your toughest opponent. When your moment comes, grab hold and own it. Never let go, stand tall and hold tight. Overcoming obstacles is the objective in life. Never let go, stand tall and hold tight. Overcoming obstacles is the objective in life. Doubters all the night, and onto them you shine bright. 'Cause inside your head, on goes the light. Doubters all the night, and onto them you shine bright. 'Cause inside your head, on goes the light. Doubters all the night, and onto them you shine bright. 'Cause inside your head, on goes the light. Ignite. Plant the intuition upon the stars in the night that glisten. To you they listen, to be you it's them that are wishing. Ignite. Plant the intuition upon the stars in the night that glisten. To you they listen, to be you it's them that are wishing. Ignite. Plant the intuition upon the stars in the night that glisten. To you they listen, to be you it's them that are wishing. When your time comes, don't postpone it. When others doubt and out, you don't condone it. Truth be told, yourself is your toughest opponent. When your moment comes, grab hold and own it. Never let go, stand tall and hold tight. Overcoming obstacles is the objective in life. Doubters all the night, and onto them you shine bright. 'Cause inside your head, on goes the light. Ignite. Plant the intuition upon the stars in the night that glisten. To you they listen, to be you it's them that are wishing. Listen, do your own math and learn from the stuff that you are missing. Create your own path with your own vision.